ปัญหาผิวหนังที่เชื่อว่าทุกคนเคยเป็นก็คือปัญหาสิวมากเป็นน้อยเชื่อว่าทุกคนเคยเป็นสิวเกิดขึ้นได้ยังไงก่อนปกติแล้วเนี่ยก็คือการอุดตันของระบบต่อมไขมันในรูขุมขนโดยปกติแล้วเนี่ยไขมันที่สร้างจากต่อมไขมันเนี่ยมันจะออกมาตามรูขุมขนแต่ว่าถ้าหากการอุดตันเกิดขึ้นที่ทางเดินนะคะก็จะทำให้เกิดสิวอุดตันต่อมาเนี่ยหากมีตัวกระตุ้นเพิ่มเติมอย่างเช่นพวกแบคทีเรียมันก็จะทำให้เกิดสิวอักเสบสิวที่เป็นตุ่มหนองทีนี้มันก็มาถึงชนิดของสิวอ่ะชนิดของสิวก็แบ่งคร่าวๆได้สองชนิดก็คือเป็นสิวชนิดที่ไม่อักเสบก็คือเช่นอุดตันหัวขาวอุดตันหัวดำชนิดที่สองก็คือเป็นสิวชนิดอักเสบสิวที่มีตุ่มแดงสิวอักเสบสิวมีหนองสิวหัวช้างส่วนกลไกการเกิดสิวปกติแล้วผิวหนังของคนเรามันจะมีต่อมไขมันอยู่ใต้ผิวหนังนะคะมีหน้าที่สร้างน้ำมันและไขมันน้ำมันและไขมันที่สร้างขึ้นมันก็จะถูกขับออกทางท่อน้ำมัน เมื่อมีการกระตุ้นต่อมไขมันน้ำมันกับไขมันก็จะถูกสร้างมากขึ้นแต่ว่าเวลามันสร้างมากขึ้นแล้วมันระบายออกจากท่อไขมันไม่ทันน่ะมันก็จะเกิดการสะสมแล้วก็ตกค้างอยู่ในรูขุมขนไอ้ตัวน้ำมันและไขมันที่ตกค้างอยู่มันจะไปกระตุ้นให้เซลล์ผิวหนังสร้างเคราตินมากขึ้น พอสารเคราตินที่สร้างมากขึ้นน่ะมันจะจับตัวแน่นกับน้ำมันและไขมันทำให้เกิดสิวอุดตันตัวนี้เรียกว่าโคมิโดนก็คืออีพวก น้ำมันไขมันเนี่ยมันไปจับตัวกับเคราตินก็คือไปจับตัวกับเซลล์ผิวหนังบริเวณนั้นของเราต่อมาเนี่ย ไอโคมิโดนตัวเนี้ยการอุดตันตัวเนี้ยมันทำให้เกิดสภาพไร้ออกซิเจนในรูขุมขนพอเกิดสภาพไร้ออกซิเจนเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้อีตัวแบคทีเรียที่ทำให้เกิดสิวเนี่ยค่ะตัว P. acne ตัวเนี้ยมันจะเจริญได้ดีในสภาวะแวดล้อมแบบนี้ก็คือสภาวะแวดล้อมที่แบบผิวเราไร้ออกซิเจนตัว P. acne ตัวเนี้ยมันก็จะเจริญเติบโตได้ดีก็เลยทำให้เกิดสิวสิวอักเสบสิวหนองสิวหัวช้างทีนี้มาในเรื่องของสาเหตุของการเกิดสิวแต่ละคนนะสาเหตุอาจจะแตกต่างกันนะคะแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงระดับของฮอร์โมนในร่างกายอย่างเข้าวัยรุ่นอะไรเงี้ยจะมีผลต่อการเกิดสิวอย่างชัดเจนฮอร์โมนที่เพิ่มขึ้นก็คือฮอร์โมนแอนโดรเจนตัวเนี้ยเป็นฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงในระยะวัยรุ่นมันจะกระตุ้นให้ต่อมไขมันของเราอ่ะผลิต น้ำมันมากขึ้นพอผลิตน้ำมันมากขึ้นมันก็เข้าสู่วงจรเนี้ยที่ทำให้เกิดสิวที่เล่ามาว่าเกิดได้ยังไง อ่า เพราะฉะนั้นปัจจัยที่ทำให้เกิดสิวก็จะแบ่งเป็นปัจจัยภายในกับปัจจัยภายนอกภายในก็คือเป็นพวกระดับฮอร์โมนการตอบสนองของร่างกายต่อฮอร์โมนกรรมพันธุ์ปัจจัยภายนอกก็พวกสิ่งแวดล้อมต่างๆที่มันมากวนผิวอย่างเช่น ฝุ่นละออง เรื่องความสะอาด สภาพแวดล้อม แสงแดด อุณหภูมิ อาหาร เครื่องสำอางบางชนิด ครีมบางชนิดที่มีมีสารกระตุ้นที่ก่อให้เกิดสิว ยาบางชนิด เช่น ยาคุมกำเนิด ยาสเตียรอยด์ ทีนี้มาพูดถึงในเรื่องของตัวเซรั่มสิว เซรั่มสิวยันฮี การที่เราใส่ตัว marine plankton ตัวนี้ มันจะเป็นแบคทีเรียตัวที่ดี เป็นโพสไบโอติกตัวแบคทีเรียตัวที่ดี มันจะไป balance สภาพผิวทำให้ตัวแบคทีเรียที่ดีเนี่ยไปกำจัดตัว P. acnes ตัวแบคทีเรียตัวที่ไม่ดีที่ก่อให้เกิดสิว เพราะฉะนั้นมันก็คือเป็นจุลินทรีย์ที่ดี เติมจุลินทรีย์ที่ดีให้กับผิวเพื่อไปสร้าง balance จุลินทรีย์บนสภาพผิว นอกเหนือจากนี้ตัว niacinamide ตัวนี้เป็น skin barrier ซึ่งลดการระคายเคืองของผิว เพราะว่าเป็นสิวสิวอักเสบเนี่ยคือสภาพผิวเนี่ยเกิดการระคายเคืองง่าย เอามาเป็นหนึ่งในสารสกัดที่จะทำ skin cycling ตัววิตามิน บี ห้า ตัวควบคุมความมัน คนที่เป็นสิวก็อย่างที่บอกผลิตต่อมไขมันในปริมาณมากนะก็จะมันแล้วก็จะเกิดการอุดตัน ตัวนี้ก็จะไปควบคุมความมัน มีฤทธิ์รักษาสิว โดยที่ไม่ได้มีอาการข้างเคียงเหมือนการใช้ยาตัวที่จะเก็บกักความชุ่มชื่นของผิว เราก็ใส่ตัวไฮยาแปดโมเลกุลทำไมต้องแปดโมเลกุล เพราะว่าตัวไฮยาเนี่ยมันมีหลายโมเลกุลมาก ถ้าเราใส่โมเลกุลที่มันซึมได้ยากไม่เล็กมากพอ มันก็จะไม่ไม่ถึงทุกระดับชั้นของผิว ตัวนี้ อาร์ ดี เขาก็คิดค้นว่า เอาเป็นไฮยาแปดโมเลกุล ก็คือทั้งผิวชั้นนอก ทั้งผิวชั้นกลาง ทั้งผิวส่วนลึกนะคะ ตัวไฮยาแปดโมเลกุลมันก็จะมีชื่ออีกว่าชื่ออะไรบ้างในแปดโมเลกุล แต่ว่าเราก็ไม่ต้องจำ เพราะว่ามันจำยาก เราก็จำแค่ว่าไฮยาแปดโมเลกุลเนี่ยมันเหมาะสมกับการที่ทำให้ผิวทุกชั้นเกิดความชุ่มชื่น เพราะว่าคนที่เป็นสิวเนี่ย สิ่งสำคัญก็คือว่าเติมน้ำเพิ่มความชุ่มชื่นให้ผิว ก็สำคัญสำหรับการที่จะทำให้ฟื้นฟูสภาพผิวให้ดีขึ้น มันก็เป็นอีกหนึ่งสารสกัดเหมือนกันที่นิยมเอามาทำ skin cycling ก็คือฟื้นฟูผิวกันอ่ะหนึ่งไฮยาละสอง niacinamide ซึ่งเราก็มีทั้งสองตัว แล้วก็นอกเหนือจากการฟื้นฟูผิวที่ใส่สองตัวนี้แล้ว สิ่งสำคัญคือเซรั่มสิวก็ต้องลดสิวด้วยอ่ะก็ต้องใส่ใส่เป็นตัว zinc ตัว zinc เนี่ยก็คือเป็นสารสกัดที่ใช้กันมายาวนานแล้วในเรื่องของการลดสิว เพราะว่ามันจะไปช่วยลดตัวแบคทีเรียแล้วก็ควบคุมความมัน ตัว marine plankton ตัวนี้อย่างที่บอกไปว่าเป็นโพสไบโอติกอันนี้ก็ on top เข้ามาเพื่อที่จะให้มีประสิทธิภาพในเรื่องของการ balance จุลินทรีย์ที่ดีกับไม่ดีเนาะตอนนี้เขานิยมทำ skin cycling กัน อย่างเช่นเอา niacinamide มาบวกไฮยา มาบวกอ่าตืดตืดตืดอ่าบางคนเป็นเรตินอลบ้าง บางคนวิตามินซีบ้าง แต่ว่าในส่วนของสภาพผิวของคนที่เป็นสิวเนี่ย สามารถทำ skin cycling ได้ไหมได้นะคะ รวมมาให้ใน Yanhee Pro Acno Serum อยู่แล้ว ซึ่งเราใส่ niacinamide ใส่ไฮยาแปดโมเลกุล แล้วก็ใส่สารสกัดที่ช่วยในเรื่องของสิว แล้วก็ปรับสมดุลจุลินทรีย์ แล้วก็ต้านแบคทีเรียที่ทำให้เกิดสิวด้วยอันนี้ก็ชูสารสกัดเด่นที่เหมาะสำหรับการทำ skin cycling ของคนที่เป็นสิว